นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน เปี่ยมด้วยไฟ ใสด้วยแสง แบ่งปันสุข ปลอบคนทุกข์ ปลุกคนท้อ ต่อเติมฝัน คนละมือ คนละไม้ คิดให้กัน สร้างสุขสันต์ ผูกพันมิตร จิตอาสา สังคมใดที่ผู้คนมีจิตอาสาเป็นจำนวนมาก ช่วยกันคนละไม้ คนละมือ ทำงานเสียสละเพื่อส่วนรวม สังคมนั้นย่อมพัฒนาและสงบสุข ธรรมชาติของมนุษย์นั้นย่อมมีความเห็นแก่ตัว กลัวความลำบาก มากด้วยกิเลสนานาประการ ยอมล้างผลาญเผ่าพันธุ์ เพื่อเอื้อผลประโยชน์ส่วนตนจนร่ำรวยเป็นเศรษฐี มั่งมีมหาศาล สุขสำราญอยู่ในคราบของนักบุญปีศาจ ปราศจากความละอายใจ ไร้ซึ่งความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ดูเหมือนโลกจะจนตรอก มนุษย์จะจนแต้ม ในสภาวะเช่นนี้ นับว่ามนุษยชนยังมีโชค โลกยังมีชัยเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงรู้แจ้งแห่งพลังจิตอาสา ทรงส่งพระอรหันต์หกสิบรูป ไปประกาศพระพุทธศาสนา เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่มวลมนุษย์ อันเป็นการอนุเคราะห์แก่ชาวโลก ซึ่งจัดเป็นต้นแบบของจิตอาสาที่สมบูรณ์ จิตอาสาเป็นจิตที่พร้อมจะเสียสละเวลา แรงกายและสติปัญญา เพื่อสังคมโดยไม่หวังผลตอบแทน รุ่งอรุณของวันคือแสงเงินแสงทอง รุ่งอรุณของไทยทั้งผอง คือบุคคลในชาติไม่เห็นแก่ตัว การเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนจะส่งผลร้ายต่อสังคม ประเทศจะวุ่นวายสับสน ประชาชนจะทุกข์เศร้า สังคมของเราจะชอกช้ำ แต่ด้วยแสงพระธรรมอันล้ำเลิศ ส่องประเสริฐเกิดการให้ด้วยใจอาสา ดังพระราชปณิธานของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก พระบิดาแห่งอาสาสมัครไทย ที่กล่าวว่า ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นกิจที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภ ทรัพย์ และเกียรติยศจะตกมาแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมะแห่งอาชีพไว้ให้บริสุทธิ์ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะ บุคคลผู้ยึดถือประโยชน์ส่วนรวม ตั้งมั่นประจำใจ ได้ชื่อว่าเมล็ดพันธุ์แห่งน้ำใจ ย่อมแตกต้นเป็นความดี ผลิใบเป็นความร่มรื่นของชีวิต แย้มดอกบานเป็นความงดงามของครอบครัว ให้ผลคือความสงบร่มเย็นของสังคม ทุกคนควรพัฒนาตนตามหลักการสงเคราะห์สี่ประการ ที่เรียกว่า สังคหวัตถุสี่ ดังนี้ หนึ่ง พัฒนาตนด้วยทาน ต้องรู้จักการเป็นผู้ให้ มีใจโอบอ้อมอารี รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา แบ่งปันให้แก่ผู้ยากไร้ แบ่งน้ำใจให้แก่คนใกล้ชิด คิดช่วยเหลือผู้ผิดพลาด ให้โอกาสผู้ต่ำต้อย ให้วัตถุทานเพื่อกำจัดจุดพร่องของชีวิต ให้วิทยาทานเพื่อให้ปัญญาผ่องใส ให้อภัยเพื่อกำจัดความวิตกในดวงใจ ให้ธรรมทานเพื่อให้ใจเบิกบาน การให้เป็นการแตกหน่อแห่งมิตรภาพ นำไปสู่การพัฒนาสังคมให้ร่มเย็น สอง พัฒนาตนด้วยปิยวาจา ต้องรู้จักพูด คำพูดไม่ต่างอะไรจากไฟ อาจให้แสงสว่าง และอาจให้ทั้งความร้อนด้วย การพูดโดยไม่คิด คือการพ่นพิษให้ผู้อื่น ต้องพูดความจริง ผู้ฟังด้วยความรู้ ผู้พูดด้วยความน่าเชื่อถือ พูดคำหวาน ผู้ฟังชื่นหู ผู้พูดชื่นใจ ผู้สมานไมตรี ผู้ฟังกลมเกลียว ผู้พูดด้วยความภูมิใจ พูดมีสาระ ผู้ฟังประเทืองปัญญา ผู้พูดประเทืองคุณธรรม ย่อมนำไปสู่การพัฒนาสังคมให้ร่มเย็น สาม พัฒนาตนด้วยอัตถจริยา ต้องรู้จักช่วยเหลือกัน น้ำฝนเพื่อต้นไม้ แต่น้ำใจเพื่อสังคม ต้องเยี่ยมเยียนเมื่อยามป่วย เอาใจช่วยเมื่อมีกิจ ออกความคิดเมื่อมีงาน ร่วมมือประสานไมตรีในชุมชน ท่านเล่าจือกล่าวว่า ฟ้าและดินอยู่เพื่อผู้อื่น ไม่ได้อยู่เพื่อตนเอง จึงมีชีวิตยืนยาว คนเราอยู่คู่ฟ้าดิน เพราะอยู่เพื่อสังคม สังคมย่อมพัฒนาร่มเย็น สี่ พัฒนาตนด้วยสมานตตา ต้องรู้จักวางตนให้เป็น ต้องปรับบทบาทของตนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ จงอย่าปรับงานให้เข้ากับตนเอง แต่จงปรับตัวเราให้เข้ากับงาน อย่าปรับเขาให้เป็นตามสิ่งที่เราชอบ แต่จงปรับตัวเราให้ชอบตามสิ่งที่เขาเป็น ยอมรับฟังความคิดเห็นของส่วนรวม ร่วมเสียสละด้วยเมตตา ย่อมพัฒนาสังคมให้ร่มเย็น ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ การให้เป็นการลดความเห็นแก่ตัว ลดความตระหนี่ และเสริมสร้างความรัก ความสามัคคี สานสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกัน จิตอาสาจึงเป็นยาวิเศษที่ยอดเยี่ยม สมานจิตให้เปี่ยมไปด้วยบุญ คือความสงบร่มเย็น และเป็นพลังแห่งความดี ที่มนุษย์ทุกคนควรดำรงไว้ด้วยใจมั่น รวมกันต่อต้านสิ่งชั่ว ต่อเติมความดี เติมเต็มน้ำใจให้สังคม สังคมย่อมเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้ม ตราบใดที่จิตอาสายังบานสะพรั่งอยู่ในจิตใจของคนไทยทั้งแผ่นดิน สังคมไทยทุกถิ่น ย่อมพัฒนาร่มเย็น ตราบนั้น จิตนำทางสร้างสุขสันต์อันล้ำเลิศ อาสาเกิดประเสริฐสร้างทางสดใส บรรเทาทุกข์ปลุกปลอบช่วยด้วยน้ำใจ สังคมไทยได้พัฒนาพาร่มเย็น